พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
นะโมเหมือนแบบนกแก้วนกขุนทองไปก่อนนะโมทุนร่วมหนูทำให้คนมารวมกันน่ะต้องไหว้เขานะต้องอ่อนน้อมถ่อมตนปากหวานตัวอ่อนมือไปงอนไปก่อนนะลูกนะไปลามาไหว้ นี่ต้องเข้าทางนี้อีกอย่างหนึ่งเป็นคุณธรรมเบื้องต้นที่จะเข้าถึงพุทธธรรมในพระพุทธศาสนาได้ เรียกว่าพุทธธรรม
สนับสนุนโดย น้ำมะนาวสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็ง ตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง